รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท UCI Media จำกัดเสนอ รายการ หนูอยากรู้กู้โลก สนับสนุนโดยกาวยูฮูกาวอเนกประสงค์ อุปกรณ์เครื่องเขียนสตาร์บิโร่
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการหนูอยากรู้กู้โลกค่ะก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะคะก็ปีนี้ขอให้มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะแต่วันนี้รู้สึกว่าขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
แต่
กู้โลกตรงไหนครับกู้โลกตรงไหน
ก็ดูพระอาทิตย์สิครับ
เนี่ยค่ะ
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์
อ๋อพระอาทิตย์เผาผลาญโลก
ใช่ค่ะเป็น
ใช่ครับ
โลกร้อนนะคะโลกร้อนนะคะทำให้อุณหภูมิของโลกเรานะคะ
ร้อนขึ้น
ร้อนขึ้น
ร้อนขึ้นใช่ทำให้โลกร้อน
แล้วมันทำให้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำให้น้ำแข็งที่ขั้วเหนือขั้วใต้
ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะคะละลายนะคะและทำให้พื้นที่ของโลกเราอ่ะเหลือน้อยลง
อ๋อ เรายอมไม่ได้หรอก
เรายอมไม่ได้ไง
เราจะป้องกันยังไงอะครับ
ก็ปลูกต้นไม้ครับ และก็อย่าเผาพวกเผาขยะ
อ่า
เผาน้ำมัน
นะคะ
และก็อันที่อันตรายที่สุดนะครับ
อ่า
เผาโฟมครับ
พวกนี้เนี่ยมันจะทำให้โอโซนลดลงเรื่อยๆโลกเราก็ร้อนน้ำแข็งละลายปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ไม่มีที่อยู่นะเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับไม่ได้มีกันแค่3คนนี้นะครับ
ก็วันนี้นะคะเรามีครอบครัวสงวนศักดิ์มาค่ะ
เย้
เย้
โอ้โห
พบกับคุณแม่และคุณพ่อของน้องเนิร์ดครอบครัวสงวนศักดิ์ค่ะ
ค่ะก็เราจะมีครอบครัวเดียวมาไม่ได้นะคะเราจะต้องมีคู่แข่งด้วยนะคะขอเชิญพบกับครอบครัวโกมลวันนี้
โก มลวนี
พบกับครอบครัวอารมณ์ดีของน้องแอนจี้ครอบครัวโกมลวนิชจ้า
และนี่ก็คือผู้เข้าแข่งขันนะครับระหว่างสงวนศักดิ์กับโกมลวณิชนะครับครอบครัวทั้งสองครอบครัวขอเสียงตบมือให้อีกทีครับ
ทั้งสองทีมของเราค่ะ ค่ะ
คนจะเข้าผมเต็มไปเลยเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นพันคนเลยขยะเนี่ยเป็นต้นตอของมลภาวะเลยเพราะว่าขยะเนี่ยเผาก็แล้วมันไปรบกวนโอโซน
ใช่
นะกทมเนี่ยมีถังขยะให้4ชนิดมีอะไรบ้างป้าลุงลือ
มีขยะแห้ง
แห้งเปียก
เปียกรีไซเคิล
รีไซเคิล
และ
มลพิษ
มลพิษ
รีไซเคิลแปลว่าอะไรลูก
รีไซเคิลก็คือว่าเอานำมาใช้ใหม่ได้
ขยะบางอย่างเนี่ยสามารถวนมาใช้ใหม่ได้นะครับเพราะนั้นก็เอาไปใส่ในถังกทมเขาเลยไปกำจัดขยะอย่างถูกต้องวันนี้เราก็เป็นเกมอะไร
วันนี้นะคะเราจะเป็นเกมให้ครอบครัวเอาน้องนะคะออกมา
ให้อยู่ขยะครับ
เอาหยิบขยะไปใส่ในถังขยะให้ถูกต้องนะครับขยะมีขยะเปียกขยะแห้งรีไซเคิลแล้วขยะมีพิษ
ถังขยะให้ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วอุปกรณ์ขยะอยู่ไหน
โอเค
อ๋อ
ค่ะ
เต
3 2 1วิ่ง เย้ มาแล้วเห็นไหมเรามีความสามารถ
ทีนี้ก็ใครเริ่มเล่นก่อนแล้วก็เลือก แผ่นป้ายชุดด้วยนะครับ
ค่ะทางนั้นให้
ก็ยิงฉุบกันแล้วกัน
ยิงถูกให้ส่งตัวแทนออกมา เป่าเป่าเป่ายิงฉุบค่ะเป่า
ยันเยเยาปากกระเป้ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ คนแพ้ได้
คนแพ้เลือกก่อนคนชนะไปนั่งลูก
เรื่องอะไร
เลือกอันไหนลูกเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง เบอร์สอง ยางรถยนต์ยางรถยนต์ลูกเอาไปทิ้งลูก
พ่อแม่อย่าช่วยนะ
เอาไปทิ้งลูกทิ้ง
ทิ้งไหนดี
เปียกแห้งรีไซเคิล
มลพิษ
มลพิษ
ทิ้งที่ไหนดีนะล้างความต้องผ่าน
เสียบเลยลูกเสียบเลย
เด็กสามารถเปลี่ยนแผ่นป้ายได้2อันนะถ้าเกิดเด็กไม่รู้นะ ก้างปลา จะทิ้งหรือจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนโอเคค่ะ เราได้ถ่านไฟฉาย
ถ่านไฟฉา ย
ทิ้งตรงไหนลูก
จะทิ้งหรือจะเปลี่ยน จะทิ้งไปทิ้งเลย
ทิ้ง เหยียบเลยลูก
สเปรย์กำจัดแมลง
สเปรย์กำจัดแมลงนะครับ
ดีนะอันนี้ตัวเองจะเปลี่ยนหรือตัวเองจะ ทิ้ง
ทิ้ง
โอเค
เดี๋ยวเก็บไปก่อนลูก แผ่นป้ายสุดท้ายแล้วนะครับ
แผ่นป้ายสุดท้าย
มะเขือเทศ
จะทิ้งหรือจะเปลี่ยน
ทิ้ง มา อุ้ยไม่น่าเชื่อ
ค่ะเสร็จแล้วนะ
เราจะมาตรวจขยะเปียกก่อนนะครับขยะเปียกมีอะไร
มะเขือเทศ
โอเคถือว่าถูกต้องค่ะ
แต่ก็ถือว่าถูก
ยางรถยนต์นะครับ ยางรถยนต์น่าจะเป็นรีไซเคิลหรือไม่ก็ขยะมลพิษนะฮะ
ได้ทั้งสองอย่างนะคะแต่น้องใส่ขยะแห้งถือว่า
แต่มันก็แห้งเหมือนกันนะ
ผิด
ขยะรีไซเคิล
ขยะรีไซเคิล
มีอะไรครับมีอะไรครับ
ถ่านไฟฉายถ่านไฟฉายนะคะไม่ใช่เป็น
ไม่ใช่นะไม่ใช่ มีพิษ
มลพิษนะคะ
ถือว่ามีพิษนะครับเพราะมันเป็นสารเคมีอยู่ข้างในนะฮะ
โอเคเดี๋ยวอันสุดท้าย
ผิดนะครับผิดนะครับ
ลองดูนะครับอันสุดท้ายจะถูกโดวิด
เป็น
แล้วสเปรย์กำจัดมาแล้ว
ถูกต้อง
ถูกต้อง ค่ะก็ครอบครัวน้องเดือนนะคะครอบครัวสงวนศักดิ์ได้ไป2คะแนน
โอ้แหม่ครอบครัวสงวนศักดิ์สามารถทำไปได้ถึง2คะแนนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เราพักชมสาระดีๆจากสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกันก่อนดีกว่าค่ะ
แรงเกินคาดสำหรับโครงการพลังคิดสกิดโลกได้รับกระแสตอบรับจากโรงเรียนเป็นอย่างดีได้ปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วซึ่งมีโรงเรียนที่สมัครเข้าร่วมโครงการทั่วประเทศทั้งสิ้น 8,478 โรงเรียนเกินกว่าเป้าที่ตั้งไว้โดยสถานศึกษาที่สมัครเข้าร่วมโครงการทั่วประเทศจะต้องเริ่มดำเนินการลดใช้พลังงานในสถานศึกษาเพื่อให้อัตราการใช้ไฟฟ้าระหว่างเดือนธันวาคม 2556 ถึงกุมภาพันธ์ 2557 ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วอย่างน้อย 10% โดยผู้รับผิดชอบของโรงเรียนจะต้องเข้ามากรอกข้อมูลการใช้ไฟฟ้าผ่านทาง www.palangkit.com หลังจากได้รับใบแจ้งค่าใช้ไฟฟ้าทันทีเป็นเวลา 3 เดือนสถานศึกษาที่มีคะแนนสะสมผ่านเกณฑ์สูงสุดอันดับที่ 1-10 ในประเภทประถมศึกษาและประเภทมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่าจะผ่านเข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับจังหวัดมีสิทธิ์ส่งแผนรณรงค์ลดใช้พลังงานในสถานศึกษาเพื่อให้คณะกรรมการพิจารณาตัดสินต่อไป
ช่วงหน้าครอบครัวโกมลวนิชของน้องแอนจี้สามารถฝ่าด่านเกมกู้โลกของเราได้หรือไม่ช่วงหน้ามาคอยลุ้นกันจ้า สนับสนุนโดยกาวยูฮูกาวอเนกประสงค์ อุปกรณ์เครื่องเขียนสตาร์บิโร่
ตอนนี้นะคะขอให้ครอบครัวน้องแอนจี้นะคะครอบครัวโก
โกมลวันนี้นะครับมาน้องแอนจี้มาเลยค่ะ
มลวณิชนะคะ มาเล่นค่ะ
น้องแอนจี้คงจะต้องได้ชุดที่หมายเลข1นะ น้องแอนจี้ยืนตรงนี้เลยค่ะปึ๊บเอา
ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ไหน
ป้ายไปเปิดข้างหน้าเขาเลยเอาไปเดียวพอแล้ว
ได้ ถุงมือยาง
เป็นรูปนี้นะลูกถุงมือยาง
จะเปลี่ยนหรือจะทิ้งคะ
ทิ้งไปทิ้งเลยลูกทิ้ง
โอเคค่ะทิ้งเลย
เอาไป
เป็นใส่ขยะแห้งนะคะ
โอเคเดี๋ยวเอาไปนะคะเรามาอันที่สองค่ะเป็นเศษไม้
เป็ด
เปลี่ยนหรือว่าจะทิ้งคะ
เปลี่ยนหรือจะทิ้งคะ
ทิ้งไปทิ้งเลยลูก เศษไม้จะทิ้งไหนขยะเปียกขยะแห้งรีไซเคิลเคมี
เดี๋ยว
มลพิษ
มลพิษขยะแห้งนะครับ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อีก กระป๋องน้ำอัดลมครับ
กระป๋องน้ำอัดลมลูกจะเปลี่ยนหรือจะทิ้ง
ทิ้ง
ทิ้งนะครับ
ค่ะถ้างั้น
ทิ้งเลยลูก
ค่ะ
ใส่นี่นะครับปั๊บมาตามมา
ก็ได้ รอดไปครับ
อันนี้จะเปลี่ยนหรือจะทิ้งคะ
จะเปลี่ยนหรือจะทิ้ง
ทิ้งอย่างเดียวไม่เปลี่ยน
ทิ้งอย่างเดียวไม่มีสี
ลงถังขยะเรียบร้อย
เอาเริ่มจากขยะแห้งก่อน
ขยะเปียก
ขยะเปียก
ขยะเปียกไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับ
ขยะแห้ง
ขยะแห้ง
มี
เศษไม้
เศษไม้ ถือว่าถูกต้อง
ขยะแห้ง
มี
ชิ้นหนึ่งเป็นถุงมือนะครับ
ถุงมือยาง
ถุงมือยางสามารถรีไซเคิลได้นะครับก็
ถือว่าอันนี้
ผิดนะครับ
ผิด
รีไซเคิลไม่มี
กระป๋องน้ำอัดลม เป็น
เป็น
รีไซเคิลค่ะ
แล้วมีอีกนี่ครับ
มีอีกอันหนึ่ง
ขยะมลพิษ
ใช่ ถุงขยะร่วง หลอดไฟ อันนี้ต้องเป็น
ถูกต้องแน่นอนถูกต้องถูกต้องครับ
มลพิษแน่นอนค่ะ
สรุปคะแนนกันหน่อย
สรุปคะแนนค่ะครอบครัวน้องแอนจี้นะคะครอบครัวโกมลวณิชนะคะได้ไป2คะแนน
เสมอนะครับเสมอนะครับ
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับมีนาฬิกาจับเวลามานะครับ
เรียบร้อยค่ะ
เกี่ยวกับ ความเร็วและความ
ไหวพริบ
ว่องไว
ไหวพริบ
ค่ะว่องไว
เราจะไม่ใช้คำพูดเราจะใช้ภาษากายกัน
ใช่ค่ะ
เรามาดู
เรามาอยู่ผู้นำ
ผู้สนับสนุนรายการกันนิดหนึ่ง
ค่ะก็มีกาวยูฮูกู anything anytime ค่ะ
แล้วก็น้องอ้ำ
เฮ้ยหนูค่ะน้องการค่ะ
ใช่
UCI Corporation จำกัดค่ะ Top Match Attack Trade Trading
Trading
กัดเจซาบิโอค่ะแล้วก็น้องแก้วค่ะ
UCI Academy ครับแล้วก็ลุงตุ๋ยนะครับป้ายทั้งหมดมี8ป้ายนะครับน้องแอนจี้นะครับจะต้องใบ้ นะครับห้ามพูดพูดปรับแพ้เลยนะห้ามพูด
ปากขยับได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้น้องแอนจี้เลือกเลย อันนี้นะ
โอเค
เดี๋ยว
มามาค่ะ
กระต่ายขาเดียว
ถูกต้องครับ
โอ้
เป็นชื่อเป็นชื่อ
หญิงลีขอใจแลกเบอร์โทร
ถูก รู้ได้ไงเนี่ย
หนึ่งวิผ่านไป
เร็วเร็วเร็ว สมองปาก
แค่ด้วยก็ได้นะ
ผ่าน
เอาใหม่เร็ว
เลือกลูก
3 2 1หมดเวลาเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยน หัวใกล้เคียงหัวใกล้เคียงแล้ว
ผม
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยน
3
ใกล้เคียงเกือบละเขาเป็น
หมดเวลา
ใช่แล้วกันได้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 
สรุปนะคะครอบครัวน้องแอนจี้นะคะครอบครัวโกมลวณิ นะคะได้ไป 3คะแนน
ไป
รวมกับของเก่านะครับมีอยู่2คะแนนครอบครัวกมลวนิชสีชมพูวันนี้ก็ได้ไป 5นะครับ
ก็ได้ 5 คะแนน
อ้าวละครับเชิญครับน้อง
ขอเชิญน้อง เนิร์ดนะคะ
เนิร์ดนะครับน้องเนิร์ดมา
เริ่มเลยค่ะ
น้องเนิร์ดเริ่มป้ายก่อนนะครับเวลายังไม่จับนะครับ
ไป
เอาน้องการนะครับน้องการ พวกม้าใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง
ถูก
ขี่ม้าขี่ม้าถูกต้องครับ
เร็วเริ่ม
ไปไหน
ทำนาง
โอ้โห
เฮ้ยทำไมถึงเราน้องแกต้องมีไปวางก่อน
ไปดูเวลาด้วย
เ
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับไม่ทัน น่าจะง่ายนะ มาชี้ลุงนี่ก็ได้
ผ่านค่ะ
ผ่านพระยากพระยาก
4 5 3 4 2 4 1 4 4
โอ้โห อยากไปไหมผ่านไหมผ่านครับ
2 3 1 3 10 29 28 21 26
โอ้โหถูกต้องครับเต้นมาเลย
7 9 8
ตำรวจใกล้เคียงใกล้เคียงมีอีก
หยุดเวลา
จราจรนะครับจราจร ตำรวจจราจร
สรุปคะแนนนะคะครอบครัวน้องเนิร์ดนะคะหรือครอบครัวสงวนศักดิ์นะคะได้ไป4คะแน
รวมกับของเก่าอีก2คะแนนเป็น6คะแนนครับ
น ไม่
ช่วงหน้าเด็ดกว่านี้เยอะเลยโอ้โหเดี๋ยวจะบอกให้คะแนนเนี่ยสิวๆคะแนนเยอะๆเนี่ยอยู่ที่ช่วงหลังนะครับเป็นเกมใหม่ด้วยสนุกมากเชื่อสิ
ค่ะ
ช่วงหน้าทั้งสองครอบครัวจะต้องมาประชันกันในเกมสุดท้ายเพื่อครอบครองเป็นแชมป์กู้โลกแต่จะเป็นครอบครัวไหนช่วงหน้ารู้กันจ้า สนับสนุนโดยกาวยูฮูกาวอเนกประสงค์ Top Match Attack Trading Card Game
โอ้อยากรู้
โก
โก้โลก
โล
ครับกลับมาในช่วงที่3ตอนนี้เป็นการชิงไหวพริบเนอะ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ถือว่าเป็นเกมสุดท้ายแล้วเกมที่สำคัญที่สุดนะคะ
เกม Reuse เสื้อผ้า เกมนี้ผู้ร่วมเข้าแข่งขันจะต้องออกมาเลือกแผ่นป้ายที่มีต้นแบบการแต่งตัว โดยมีอยู่ 2 แบบ เมื่อเลือกได้แล้วผู้แข่งขันก็จะต้องมาเลือกว่าใครจะได้ไปแต่งตัวในชุดนั้น ทีมใดสามารถแต่งตัวได้ถูกต้องตามต้นแบบมากที่สุด ก็จะได้ไปเลย 3 คะแนน
ค่ะถ้างั้นเรามาเริ่มเลยค่ะ
จากครอบครัวที่กำลังมีคะแนนนำดีกว่านะฮะครอบครัวสงวนศักดิ์
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขอะไรคะ
2
ไม่มีหมายแผ่นป้ายหมายเลข2นะครับ เดี๋ยวไม่คุณแม่ก็คุณพ่อต้องแต่งตัวแบบนี้นะครับ
เอาละค่ะครอบครัวของน้องเนิร์ดต้องมาลุ้นกันแล้วคุณแม่รู้สึกเหงื่อตก
พ่อหรือแม่นะครับจะแต่งชุดแบบนั้นนะครับ
เป็นแม่ได้
คุณพ่อแน่นอนโอ้ยแน่นอน
อ้าวคุณพ่อได้แต่งตัวแล้วสิงานนี้น้องเนิร์ดของเราหยิบจับชุดตามต้นแบบมาถูกต้องไหมเนาะอ้าวหมวกอันไหนนะ เอาละค่ะต้องมาลุ้นกันแล้วว่าจะแต่งตัวคุณพ่อได้ถูกต้องหรือเปล่า
ตอนนี้น้องเอิญนะครับก็ได้เลือกเสื้อผ้าชุดนะครับไว้เรียบร้อยแล้วน้องเอิญกับคุณแม่ช่วยกันแต่งได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวเริ่มแต่งตัวกันแล้วสวมกางเกงสวมเสื้ออมแหมผมสีน้ำเงินสีสดใสซะด้วยดูจากภาพแล้วจะถูกต้องไหมคะเอาละค่ะใกล้เสร็จแล้วไหนมาดูสิว่าจะสำเร็จหรือเปล่า โอ้ว้าววันนี้คุณพ่อของน้องเนิร์ดเฟี้ยวสุดๆไปเลยค่ะ มาที่ครอบครัวของน้องแอนจี้ได้ชุดแฟนซีถูกอกถูกใจเลยทีเดียวแต่ใครจะได้แต่งตัวละเนี่ยดูแล้วเหงื่อตกทั้งคู่เลยค่ะคุณผู้ชม ลุ้นกันเลยดีกว่า นั่นไงคุณพ่อโดนเต็มๆเลย
หมุนอีกทีไม่เคลียร์ ตกที่ใคร อ้าวเหรอในกล้องมันเป็นคุณพ่อเปล่า ในกล้องเป็นคุณพ่อเปล่าพ่อเลยล่ะ
โอ้โหเห็นชุดที่หยิบมาแล้วดูท่าทางคุณลูกจะถูกใจสุดๆแล้วคุณพ่อจะไหวไหมเนี่ย
น้องแอนจี้ได้เลือก ชุดไว้แล้วนะครับเป็นชุดสำหรับคุณแม่นะครับแต่ว่าไปแต่งให้คุณ คุณแม่รับไปเลยนะครับ
เอามาเริ่มสวมชุดกันแล้วล่ะค่ะว้าวว้าวว้าวติด ผงอุ้ยอุ๊บใส่สบายเลยวิกผมสีทองดูท่าทางน้องแองจี้จะชอบชุดนี้นะคะสงสัยคุณพ่อต้องกลับบ้านไปใส่อีกรอบแล้วล่ะค่ะยังไม่หมดเหลือหมวกตุ๊กตากับพัดคู่ใจวันนี้คงเป็นวันที่คุณลูกประทับใจที่สุดแล้วล่ะค่ะจริงไหมคะคุณพ่อ
สรุปคะแนนค่ะครอบครัวสงวนศักดิ์นะคะได้ไป 9 คะแนนค่ะ ส่วนครอบครัวโกมลวานิชนะคะได้ไป 8 คะแนนค่ะ จึงทำให้ครอบครัวสงวนศักดิ์นะคะชนะไปค่ะ
ของรางวัลจากเบอร์รี่จูเกอร์นะครับเป็น Top Bat Attack Trading Card Game นะครับจะมีแบบเป็น 20 ใบในกล่องเลยนะครับแล้วก็ยังมีกาวยูฮูนะครับกาวยูฮูมาตรฐานและกาวยูฮูอีก 3 แบบนะครับติดแบบทนนานนิ่งนึ่งโอ้โหติดได้หมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ยังมีนี่ปากกาเมจิกนะครับ Stabilo นะครับแล้วก็มี Stabilo อีกแบบด้วยนะครับหลายแบบโอเคครับแล้วก็มีถุงยูฮูเลยนะครับมอบให้กับทั้งสองทีมเลยนะครับ
สำหรับน้องๆนะคะที่อยากมาร่วมรายการนะคะ ก็สามารถส่งคลิปน้องๆกู้โลกนะคะ มาตามแฟนเพจ Facebook หนูอยากรู้กู้โลกตามนี้ได้เลยค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่นะครับถ่ายรูปน้องๆที่ทำคุณงามความดีหรือว่าทำอะไรที่กู้โลกนะครับส่งคลิปมาเราจะออกอากาศให้แล้วก็มีของรางวัลให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะก่อนจะส่งกันไปนะคะก็ขอขอบคุณครอบครัวสงวนศักดิ์นะคะ
สงวนศักดิ์นะครับขอบคุณครับและครอบครัวโกมลวณิชด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่นะคะในรายการหนูอยากรู้กู้โลกสวัสดีค่ะ
หนูอยากรู้